สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเว็บไซต์ของ M King นะ มาครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เกมใหม่นะครับเกมนี้นะ Jurassic Kingdom นะครับ โบะเข้าไว้เอ้ย scatter เยอะอยู่นะ12 spin ครับมา เปิดมาได้สวย เอ้ยผมลืมให้ดูรายจ่ายนะเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนแล้วกัน สวยครับ เฮ้ย ดีอยู่นะเนี่ยเกมเนี้ยคือมันจะคูณบวกตัวคูณไปเรื่อยๆนะ มาดิ เฮ้ยบวกหนึ่งมาเรื่อยๆนี่ก็ดีนะตัวคูณมันบวกเพิ่มมาเรื่อยๆมาดิสวยครับแบบนี้สวย โอ้โหเสียดายนะถ้ามีตัวเขียวนี่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งอะ แจ๋วเลย เฮ้ยมันบวกตัวคูณทุกรอบเลยเหรอ เฮ้ยดีนะเนี่ย เอ้ยเริ่มหลังๆเริ่มว่าวแล้วหลังๆเริ่มว่าวแล้ว ยังไง อย่าว่าวบ่อย คือตัวคูณนี้มันไม่มีจำกัดเลยนะ แต่ว่ามันไม่แตกอะสิหลังๆเนี่ยพอคูณเยอะๆแล้วมันไม่แตกเลย โอ้โห spin สุดท้าย โอเคได้ spin เพิ่มโอเคไหลครับแบบนี้สวยเปลี่ยนเป็นวายสวยครับผมสวยครับดอกนี้ คอยาว big win ครับผม super mega win ครับสวยๆไป รอบสุดท้ายขอสวยๆ โอเครู้เรื่อง เปิดมาขำๆครับผม18 free spin นะ แต่ยังขาดทุนอยู่นะ มาครับผม สายดัน bet อยู่แล้ว โอ้โห4 spin โอ้8หมุน โอเค10มา ต้องแตกเรื่อยๆนะต้องให้ตัวเพิ่ม free spin มาเรื่อยๆสวยครับ โอเคเคมา ได้บวก1 free spin นะโอเคไหลๆไป A2 มาสวยครับแบบนี้สวยนะ Y มา สวยครับ นกกระจอกเทศนกโดโด้สวย เอาวะเอาวะ อุ้ยสวยครับแบบนี้สวยครับ big win ไปที่212ครับผม บวกอีก2หมุนนะเอาเรื่อง ยิ่งรอบหมุนเยอะยิ่งคูณเยอะนะครับเกมนี้ อย่าว่าวเพื่อน ทีเล็กไปโอ้โห ถ้านกโดโดมาเนี่ยหูเต็มแผงผมอยากเห็นว่ะ ผมอยากเห็นแบบ Six of a Kind ได้ป่ะ มาบวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบครับ โอ้ยบวกเพิ่มอีก2รอบหมุน แจ๋วดิแบบนี้ อย่างน้อยมีเพิ่มรอบก็ดีนะ มีเพิ่มรอบก็ดีนะแต่แตกด้วยก็ดี ด้วยแตกให้ด้วยนะ ขอแตกแบบ6แถวอะ Six of a Kind ได้ปะ คูณ13เข้าไปแล้วครับ โอ้โห มา เพื่อนคูณ15เข้าไปแล้วนะ ขอสวยๆหน่อยดิ เดี๋ยวว่าวบ่อยดิครับ ยังไงอะครับ โอเคบวกอีก2รอบหมุน ขอแบบเต็มแผงรอบเดียวไม้เดียวน่าจะรู้เรื่องนะหลังๆเนี่ย คูณ18แล้วหุยเอาหน่อยดิวะ คูณ19โอ้โห คูณ20ถามจริง เอาหน่อยดอกสุดท้ายขอสวยๆโอ้โห ไม่มาว่ะ ขาดทุนยับเลยอะไม้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายจ่ายก่อนนะ Paytable โอเคครับแพงสุดเนี่ยคือตัวทีเล็กนะ แล้วก็มี3เขาพวกนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยตัวแพงๆเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะ เห็นแต่ตัวถูกๆโอ้โห เด๋อจัด ไปครับผม ดันต่อ8สปิน กดข้ามแบบเร็วๆ โอ้ยสวยครับ เคไม่มาว่ะ เคด้วย อ๋อ เกมใหม่เล่นผมซะแล้วมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้ว เฮ้ยได้อยู่ โอเคแบบนี้สวยครับ A มา โอเคสวย โอเคสวยครับผม สวยครับยิ่งไหลยิ่งคูณเยอะสวยครับ ได้สปินเพิ่มด้วยนะ ต้องกดข้ามว่ะกดข้ามกดข้ามแล้วมาหน่อย กดข้ามแล้วมาหน่อย กดข้ามแล้วมาหน่อยต้องงั้น โอ้โหไม่มา โอ้โห โอ้เหลือ300ผมปั่นมือแล้วกันนะ โอเคสวย สวยครับอุ้ยปั่นมือสวยจัดปั่นมือสวยจัด เอาว่ะแตกนอกอุ่นใจว่ะ เฮ้ยแตกนอกอุ่นใจนะแบบนี้นะ แตกนอกอุ่นใจนะครับ มาดิ กดไปรัวๆรัวๆไป โดโดมาโดโด ไปรัวๆไปรัวๆ bet 20ไปรัวๆโบ๊ะ โบ๊ะบะอุ้ยโบ๊ะบะผ่าฟู่ ถ้าเข้า scatter bet 20นี่ ร้องไงนะ โอ้โหโดโดมาว่ะ เอาตัวแพงสวย โอ้โหเจไม่มา ขอแบบโบ๊ะเดียวเลยปะ เออมา โอเคสวย ยังน้อยอยู่อ่ะ มัน 46,000 เวเลยนะ เฮ้ยเอาหน่อยดิวะ เฮ้ย scatter มันต้องใช้4ป่ะ scatter อ่ะ โหไม่มา เอาหน่อย โอ้โหยับ ยับโอ้โหแบบนี้ยับ โอเคครับผมไว้มาแก้แค้นใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะ เล่น PG ทีไรแม่งอย่างนี้ทุกทีเลยว่ะผมกลับไปเล่น PP ดีกว่าไว้เจอกันใหม่ครับผม